สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะคะเพื่อนๆชาว YouTube มาพบกับพี่นีไลฟ์สไตล์นะคะ ของเช้าวันจันทร์วันจันทร์นะคะ เดี๋ยวพี่นีจะลอง หน้ากล้องหน่อยแล้ว <laughs> ถอนหายใจนะคะทุกคน พี่นีมีเรื่องมีเรื่องมาปรึกษานะคะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะไม่ วันนี้มีเรื่อง มีเรื่องมาปรึกษานะคะ <laughs> คุยแล้วก็ ทุกคนอย่างคลิป ที่พี่นีเคยบอกมาเนาะว่าพี่นีเออเคยเคยเล่ามานะคะว่าพี่นี ดื่มสุรานะคะเคยใช้สุราเป็นทางออก ของชีวิตเนาะ แล้วพี่นีก็ ก็หยุดไปนะคะหยุดหักดิบเลยนะคะทุกคนหักดิบเบอร์จนถึง วันนี้นะคะก็ปีฝ่าแล้วนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ พี่นียังมีปัญหาเรื่องดูดบุหรี่นะพี่นีดูดบุหรี่เนาะ แล้วเออ พี่นีก็เริ่มหัดดูดบุหรี่ ตอนที่อยู่กับสามีคนแรกเนาะ ก็หัดมาเรื่อยๆเนาะก็ สามีคนแรกเขาดูดเนาะแล้วเราเหงาด้วยไม่มีที่ไปเรา หัดดูดเนาะในวัยนั้นเนาะ ก็ดูดตอนที่อายุเท่าไหร่อ่ะยี่สิบ สองยี่สิบสามปีเนาะก็ดูดแต่ไม่ติดนะคะทุกคน ก็ดูดได้แต่ก็ไม่ติดนะมีก็ดูดไม่มีก็ไม่ดูดนะคะทุกคนมันมาติดหนักเอาตอนที่ว่าเออ พี่นี เข้าโรงพยาบาลตอนเส้นเลือดแตกนะเล่นเส้นเลือดโลหิตแตกแล้วเราก็มาดื่มนะ ดื่มสุราแล้วมันก็เลยเข้ากันนะดื่มสุรากับการที่ว่าเราเออ บุหรี่เนาะ ก็เข้ากันนะ แล้วการที่ว่าพี่นี เอ่อ ออกจากการดื่มสุราได้ปีฝ่าแล้วตอนนี้พี่นีก็คิดนะว่าโอเค เพราะว่าเออเพราะพี่นีไม่ได้ดื่มเล่าให้ฟังนะว่า ตอนช่วงที่พี่นีไม่ได้ดื่มเออสุรานี่นะคะทุกคนไม่ได้ดื่มไวน์นี่เออ พี่นีจะดูดบุหรี่จัดมากนะคะเพราะว่าเราหมุนนะคะเรางงเราเราจับหลักไม่ได้นะคะ เราจับหลักไม่ได้เราก็เออต้มไอ้นู่นดื่มต้มไอ้นี่ดื่มอะไรเงี้ยเราก็เออ จากการเคยชินที่เราใช้สุรา นะคะเออในร่างกายแต่เราหักดิบ เราก็เลยหมุนนะคะหมุนเออหมุนไม่ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าหมุนจะไปจับอะไรก็จับแต่บุหรี่มาดูดนะคะทุกคน ก็จับบุหรี่มาดูดแล้วตอนนี้เออเมื่อพี่นีตอนนี้นะคะทุกคนพี่นีก็รู้สึกว่าพี่นีดูดบุหรี่ <laughs> คือว่าพี่นีเริ่มดูดบุหรี่จัดขึ้นนะคะทุกคนมันก็เออสุขภาพเราก็ไม่ค่อยดีเนาะ แล้วเออ พี่นี คิดว่าพี่นีอยากเลิกดูดบุหรี่เนาะพี่นีก็คิดมาว่าจะเอาจะเลิกพร้อมกันกับสุรานะแต่มันเลิกไม่ได้นะคะสองอย่างมันหักดิบไม่ได้เนาะ เออ พี่นีก็ ก็ไม่รู้จะทำไงนะก็ทดลองเลิกสองวันสามวันเดี๋ยวมันก็หันมาอีกนะคะเพราะว่ามันหงุดหงิดนะมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะนี่คือการที่ว่าคนที่ยังไม่เคยดูดบุหรี่นะคะอย่าหันไปหัดนะคะเด็กเล็กถ้าฟังคลิปนี้นะคะ สิ่งอะไรที่มันเป็นยาเสพติดแม้กระทั่งบุหรี่อย่าไปคิด คิดริเริ่มนะคะมันแพงแล้วมันมันเออเออมันไม่ดีนะคะ <laughs> ฟัน มันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็นะฟังต่อฟังต่อนะทุกคนฟังต่อก็เล่า อันนี้พูดให้ฟังว่า แล้วมันก็จะงุนง่านงุนง่านจะหงุดหงิดเนาะแล้วมันคิดอะไรไม่ออกเนาะพอเราจะอยากหยุดนะคะทุกคน แต่วันเออ เออ วันนี้นะคะวันนี้นะคะพี่นี มีความได้คิดเนาะ เพราะว่าพี่นีเงินเดือนพิการของพี่นีเนาะมันไม่ค่อยชนเดือนนะเพราะเออมันจะมีอันนู่นจ่ายไอ้นี่จ่ายเราก็จะต้องอยู่แบบ รัดเข็มขัดนะคะแล้วตอนนี้ลูกคนเล็กของพี่นีก็ยังอยู่กับพี่นีเพราะว่าเขาก็เรียนนะคะเขาก็เรียนก็ต้องจ่ายค่าเรียนของเขาเนาะ แล้วเรียนทางด้านเอ่อเพลงมิวสิกเพลงแล้วก็ทางด้านดนตรีเนาะแล้วเขาก็ กำลังจะเข้าเอ่อเรียนเป็นครูสอนฟิตเนสเหมือนพี่ชายเขานะคะทุกคนพี่นีก็ต้องรัดเข็มขัดเนาะกับการที่ว่า แล้วบุหรี่มันแพงนะคะแล้วมันก็ไม่ดีสำหรับสุขภาพพี่นีเนาะ ตอนพี่นีก็เงินเกลี้ยงธนาคารนะไม่มีเงินนะเออมีเท่าไหร่ก็ซื้อกับข้าวหมดเนาะก็ซื้อกับข้าวก็เออ ก็ จะ แบ่งเอาไว้ซื้อบุหรี่แต่บุหรี่มันแพงนะคะทุกคนซองละเก้าแฟรงค์นะคะก็ คิดเป็นเงินไทยก็ สามร้อยฝ่านะคะทุกคนถ้าเป็นเงินขึ้นเงินลงก็ไม่รู้เนาะสามร้อยฝ่ากับสี่ร้อย บาทนะคะเออซองละเก้าแฟรงค์สวิสเนาะ พี่นีมันแพงเนาะมันแพงแล้วตอนนี้เออมันไม่ดีมันหอบมันเหนื่อยนะคะทุกคนแล้วมันเป็น เออกินปลากินอะไรนะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันอยากเลิกนะมันอยากเลิกเพราะพี่นีก็อายุเยอะแล้วเนาะเราเราเลิกทางเออ เลิกดื่มเหล้าเนาะมาแล้วเราก็ยังเออรอ ว่าเราจะจะเลิกดูดบุหรี่ยังไงนะ พี่นีก็หยุดมาได้สองวันครึ่งแล้วนะคะทุกคน สองวันครึ่งก็ เมื่อวานนี้ก็มีบุหรี่เหลือตัวหนึ่งเนาะเหลือไว้ตัวหนึ่งก็กะว่า เออถ้าเรางุ่นง่านจริงๆนะเราทนไม่ไหวเราก็จะไปเอาตัวนั้นมาดูดเนาะสองวันครึ่งที่พี่นีไม่มีเงินติดตัวนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยไม่ได้ดูดบุหรี่นะคะ เมื่อคืนนี้ คือพี่นีทนไม่ไหวนะไปหยิบไอ้บุหรี่ตัวสุดท้ายที่เหลือนะคะตอนเย็นนะคะเออเอามาดูดนะคะ พอเราดูดบุหรี่ตัวนั้นเข้าไปมันก็อยาก เออมันมันอยากดูดอีกเพิ่มอีกนะตัวต่อตัวเนาะมันก็อยากดูดตัวนั้นเสร็จ มันยังดูดเออไม่หมดนะเราก็ยังอยากจะดูดตัวต่อไปนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอดเนาะเออที่เราเออติดบุหรี่นะดูดบุหรี่ <laughs> พูดตรงๆนะ พูดตรงๆแล้วก็เอามาพูดไม่อายนะแล้วก็อยากจะให้คนที่จะหัดดูดบุหรี่ นะคะแล้วก็คนที่เคยเลิกบุหรี่แล้วเผื่อจะแนะนำพี่นีได้นะคะว่ามันทำยังไงเนาะ แต่พี่นีก็จะพยายามเนาะมันก็ยังเออเพิ่งจะได้วันนี้วันที่สาม <laughs> วันนี้วันที่สามนะคะทุกคน เอาละค่ะคือ พี่นีเจ็บปวดมากๆนะคะทุกคนเจ็บปวดทรมานมากคือ การที่ว่าพี่นี เมื่อคืนนี้เนาะ ก่อนที่มันจะมืดมากเนาะพี่นีก็ลุกขึ้นมาเดินงุ่นงุ่นง่านง่านเวลาหกโมงเย็นเกือบทุ่มหนึ่งนะ เออร้านแถวนี้เขาก็ปิดหมดนะวันอาทิตย์ร้านเล็กร้านอะไรเราจะต้องเดินไปสถานีรถไฟเนาะ แต่พี่นีไม่มีเงินพี่นีก็จี้ไปทางเออน้องยันเนาะ บอกยันส่งเงินให้แม่สักยี่สิบสามสิบแฟรงค์ที่ลูกส่งให้แม่ เออมาม่าเออไม่มีบุหรี่ดูดมาสองสามวันแล้วแม่อยากดูดบุหรี่ ลูกฟาร์มที่เราอยากดูดบุหรี่เนาะ ลูกก็ไม่ได้อ่าน message เราสงสัยวันอาทิตย์เขาก็คงจะมีกิจกรรมอะไรของเขาเนาะเขามีเพื่อนเยอะแล้วเขาจะไปขึ้นเขาไปเล่นสกีไปเล่นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่นีก็โทรเนาะไม่เขาไม่นั่นเนาะ เออ หนึ่งนาทีให้หลังลูกก็ไม่โทรนะโทรไปอ่ะลูกก็ไม่ได้รับสายเนาะ เอออัดเทปบอกโอ้ยมัมมันจะมืดค่ำมัมม่าอยากดูดบุหรี่ เชื่อไหม ลูกส่งบอกมาม่าขอโทษ เออไม่ได้เอออ่านไม่สาดแล้วเออไม่ได้ยินนะคะว่าเขาอยู่บนเขาเนาะ กำลังจะกลับบ้าน เชื่อไหม พอเงินมาถึง ลูกส่งโอนเงินมาให้แม่สามสิบแฟรงค์เนาะ เรามานั่งคิดว่าลูกทำงานเนาะ ลูกทำงานฝ่าจะได้เงินมา ถ้าเราขอเออเงินสามสิบแฟรงค์เนี่ยถ้าสมมติเราไปซื้อบุหรี่สองซองมันก็สิบแปดแฟรงค์ใช่ไหมคะทุกคน เออเราดูดเออวันละซอง บางทีก็ซองครึ่งนะพี่นีจะพูดให้ฟัง เราสามารถเก็บเงินตรงนั้นซื้อกับข้าวกินอะไรเนาะเออหรือว่ามีเงินติดตัวอันนี้มีเท่าไหร่เราก็เออ แบ่งนะคะแบ่งไปให้กับค่าบุหรี่เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีเงินส่วนตัวของเราเราพอที่จะซื้อดูดอะไรก็ได้นะ แต่เราไปเบียดเบียนลูกนะคะเออเบียดเบียนลูกเอาเออลูกเขาทำงานเนาะ ตื่นเช้ามาเขาก็ไปทำงานเขาก็เออมีชีวิตของเขาเนาะถ้าสมมติว่าเราขอเขามาซื้อกิน เออมันขาดเออน้ำมงน้ำมันผ้ากระดาษห้องน้ำผ้าเออแฟบซักผ้าอะไรเนาะเราก็ ขอลูกมา ไข่แพ็คหนึ่งนะคะทุกคนเออเออสิบสอง ไข่แพ็คหนึ่งสมมติว่าตอนนี้มันขึ้นราคาก็สี่แฟงห้าสิบนะคะทุกคน บุหรี่ซองหนึ่งเรามานั่งดูดนะคะมานั่งพ่นพ่นพ่น แล้วมันก็ตั้งเก้าแฟงนะอืมเราสามารถซื้อไข่ได้ตั้งสองแพ็คนะคะบุหรี่ซองหนึ่งต่อหนึ่งวันแล้วเราก็ลองคิด มานั่งคิดเนาะสงสารลูกเนาะแล้วก็มานั่งคิด เราอยากออกแต่ทำไมเราไม่ออกแล้วตอนนี้เราเออ ตอนนี้เราเออจากเงินเราไม่พอเราลามไปหาลูกแล้วสามเดือนแล้วนะคะทุกคน ที่พี่นีเงินไม่พอแล้วก็ขอขอเงินลูกมาซื้อบุหรี่นะคะทุกคน มาลองคิดแล้วน่าสงสารลูกแล้วก็น่าอายนะเราแก่ป่านนี้แล้วเอาพูดตรงๆนะว่า เออ สอนเด็กเนาะ ว่า อย่าอย่างงู้นอย่าอย่างนี้แต่เรามาดูตัวเราเองนะพี่นีก็คิดว่าตัวเองก็ดีทุกอย่างเนาะ <laughs> แต่มันติด ออกจากสุราได้แต่มันยังลูกผีลูกคนอยู่นะแต่พี่นีก็คิดว่าอายุป่านนี้อยากจะเห็น ความก้าวหน้า เราจะต้องออกจากการดูดบุหรี่ให้ได้นะคะทุกคนใครที่เป็นเหมือนพี่นีนะ มันแพงนะบุหรี่มันแพงกว่าเหล้านะถึงเออมันก็มันก็ไม่ดีทั้งกับสุขภาพนะพอตื่นเช้ามาพี่นีจะนั่งอยู่ที่ในครัวเนาะ จะนั่งจุดบุหรี่แล้วก็คิดนะก็ดูดไปบางทียังไม่จบตัวเลยอยากจุดตัวที่สองแล้วพี่นีคิดว่ามันเป็นนิโคตินที่มันเออเออความเคยชินพี่นีคิดนะว่า มันเป็นความเคยชินของเราที่ว่าเราเออเออ ตื่นขึ้นมาเราต้องไปนั่งดูดบุหรี่ตรงหน้าต่างนะพี่นีคิดนะ อันนี้ก็เป็นวันที่สามพี่นีก็ลองหาทางออกนะคะทุกคน หาลูกอมเอ่ออะไรมาอมนะคะมาอมเอาไว้แล้วก็ดื่มน้ำนะ ก็ดื่มน้ำนู่นน้ำเนี่ยเอาตั้งเอาไว้นะมันก็พยายามที่ว่าเออเราอยากดูดบุหรี่จะเดินหนีออกจากจุดนั้นนะทุกคน พี่นีจะลองทดลองทำเนาะเพราะว่าพี่นีเออลูกส่งเงินมาให้เมื่อคืนนี้พี่นีไม่ไปซื้อบุหรี่นะคะเพราะว่าพี่นีสงสารลูก เพราะว่าเออเรา อายนะคะเราอายแล้วสงสารลูกขั้นที่ว่าขอเงินลูกซื้อบุหรี่นะคะมันแพงเนาะ แล้วลูกก็เออ มานั่งคิดนะว่าลูกเขาก็ทำงานเนาะฝ่า แล้วมันก็ไม่ถ้าลองคิดดีๆนะบุหรี่มันก็เป็นยาเสพติดนะมันเป็นบุหรี่นะ เราสอนลูกเราอย่างงู้นอย่างนี้นางแม่เออนางแม่เออขอเงินลูกซื้อบุหรี่ ขอกำลังใจทุกคนด้วยนะคะให้พี่นีออกจากการดูดบุหรี่ ขออยากออกนะคะเพราะว่า พูดไม่อายนะพูดไม่อายว่าตัวเองยังดูดบุหรี่นะแล้วดูดจัดด้วยนะคะ บางที จะปีนเขาจะปีนอะไรเงี้ยเราเดินหอบแฮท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 นะคะ เราไม่ดูดบุหรี่ก็ได้เนาะ แต่ความเคยชินความที่เราเออเหมือนก็มันเคยชินในลิ้นเราปากเราเหมือนก็มันขาดอะไรเรา หอบเกือบตายเราก็มาจุดบุหรี่ดูดแล้วเราก็หน้ามืดนะคะเราก็เออหน้ามืดนะ อันนี้ก็คือการทำร้ายตัวเองแล้วแพงด้วยพี่ขอ พี่นีทดลองหลายอย่างแล้วนะคะไป ทดลองอดนะคะ ตรงนู้นตรงนี้บำบัดนะแต่ว่าเรา ทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะออกมาเราก็แบบมันอยู่ที่ใจนะพี่นีคิดนะว่าพี่นีจะลองหักดิบอีกสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าใครมีวิธีดีๆก็ขอคำแนะนำด้วยนะพี่นีจะทดลองตั้งเพราะอันนี้มันเข้ามาวันที่สามแล้วนะคะทุกคน เข้าวันที่สาม วันเอออะไรล่ะวัน ศุกร์ เสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์ใช่วันวันนี้เข้าวันจันทร์เช้านะมันก็เข้าวัน ถ้าผ่านวันนี้ไปแล้วมันก็เข้าวันที่สี่นะคะทุกคนพี่นีก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน <laughs> ฝากกดไลค์ให้พี่นีขอคำแนะนำด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะมาเล่าเรื่องคลิปหน้าเนาะตอนบ่ายๆเย็นๆนะพี่นีจะมาคุยถึงเรื่องเออ เรื่องเออเพื่อนสาวเนาะเพื่อน เขาก็เป็นเด็กเนาะเขาก็รุ่นอ่อนกว่าพี่นีประมาณ เท่าไหร่ หกปีหกปีหกเจ็ดปีนะมาขอความรักจากพี่นีเนาะเดี๋ยวพี่นีจะมาเล่าให้ฟังนะคะคลิปหน้าเนาะคลิปเดี๋ยวอีกสัก สามสี่ชั่วโมงพี่นีจะมาพูดถึง เพื่อนคนนี้ให้ฟังนะว่าเราคิดยังไงกันนะคะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน อารมณ์ดีอารมณ์อารมณ์